ซ้ำอัพอัพอัพอุ้ยน้องมีความแตกๆแล้วเธอ
เฮียเป้ารีวิว
วันนี้เฮียเป้ารีวิวจะมาลองเมนูใหม่ของร้านมิติเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง เอาเมนูอันนี้ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกเมนูน้ำด้านในได้เลยครับ
งั้นเอาแบบนี้เลยค่ะ แก้วเท่าไหร่คะ เป็น 95 บาทเนาะโกโก้ผสมสตรอเบอรี่เนาะ ดูโกโก้แบบดูเข้มข้นมากเลยอะ ดูเป็นหนืดๆเลยอะเมนูไหนขายดีสุดในนี้คะ
เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัว dark choc
อ่าฮะ ไปเป็นสตรอเบอรี่ผสม white chocolate เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนู cracking choc ครับ มีหน้าไหนบ้าง ตัวนี้เป็น dark chocolate นะคะ อัพอัพอัพอุ้ยน้องมีความแตกๆแล้วเธอ ดูข้างหลัง ข้างหลังแตกหมดแล้วดูดิ ตัวนมมีความนัวๆแบบนัว แล้วก็
ป้าช็อกโกแลตเยอะขนาดนี้
นมกับช็อกโกแลตเข้ากันมาก เรากินทุกอย่างเหมือนเรากินบุฟเฟ่ต์เลยเธอ ก็ตัวนี้เป็น white chocolate แล้วก็ตัวนี้เป็นนมสตรอเบอรี่นะคะคือเหมือนแบบเขาตั้งใจทำโกโก้แบบไม่ค่อยหวานมากผสมมันเนี้ยแล้วรสชาติมันเข้ากัน <laughs> ด้วยหวานแซ่บ white chocolate กับนมสตรอเบอรี่นะคะ พี่อยากให้ตะหลิวชิมเมนูนี้
ที่มันจะเป็นหวานแบบนัวๆแล้วก็มันมีความนม มันเป็นหวานของคุณหนูลูกคุณหนู สรุปพี่เป้าชอบเมนูไหนคะ
อันนี้ว่าแบบแค่กินตัวนมมันอะเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยแล้ว แบบไม่ต้องรอให้ช็อกโกแลตมันละลายอะคือมันอร่อยด้วยตัวของนมของมันเอง